ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Z สี่ร้อย ของปี สองพันสิบเก้า ซึ่งได้มีการแนะนำอย่างเป็นทางการในงาน อิกมา Show สองพันสิบแปด เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยมีสโลแกนที่ว่า Street Born Track Inspire ซึ่งก็หมายถึงมันเกิดจากถนน โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก track ในสนามแข่งขันคาวาซากิได้นำรุ่น Ninja สี่ร้อย มาถอด fairing ออกทั้งหมดเป็นสปอร์ตเปลือย ใส่ชุดหน้ากากและไฟหน้าใหม่เข้าไป โดยได้มีการระบุอย่างชัดเจนครับว่าเป็นการนำดีไซน์ของหน้ากาก Z หกห้าศูนย์ และ Z สามร้อย มาผสมผสานกันเข้าไปกลายเป็น Z สี่ร้อย ในครั้งนี้ โดยชุดไฟหน้าใหม่นะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สอง ชั้น ชั้นบนมี สี่ ดวง ชั้นล่างมี สอง ดวง ให้ความดุดันและเร้าใจมากพอสมควรทีเดียว ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะโดนใจแฟนๆคาวาซากิในเมืองไทย ดีไซน์ถังน้ำมันยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าปีกครอบข้างถังนั้นจะเป็นดีไซน์ใหม่ ขณะที่ fairing ท้ายเบาะนั่งก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เช่นเดียวกับ Ninja สี่ร้อย หลายคนอยากให้มี fairing ปิดเครื่องยนต์เอาไว้บ้างเหมือนกับ Z สามร้อย แต่ว่า Z สี่ร้อย นั้นไม่มีนะครับ เปิดเครื่องยนต์โล่งๆให้ดูชัดๆว่ามีความสวยงามเพียงใด ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบสี่จังหวะ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด สี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที redline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบครับ มันมีแรงม้าสูงสุดที่มากกว่า Z สามร้อย ถึง หก ตัวด้วยกัน แรงบิดสูงสุดทำได้ สามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ แปดพัน รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ขนาดท่อ ไอ ดี สามสิบสอง มิลลิเมตร คูณ สอง ท่อ น้ำหนักเบากว่าเดิม สาม กิโลกรัมนะครับ รุ่นนี้หนักเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม ถังน้ำมันจุ สิบสี่ ลิตร เบาะนั่งเท่าเดิมครับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร คาวาซากิเตรียมแผนเปิดให้จองอย่างเป็นทางการ ในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด ที่จะมาถึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ